มีนาว สวัสดีค่ะทุกคนเจอกับโมอีกแล้วนะคะกับช่องมีนาวนะคะ วันนี้นะคะโมจะมาทำเมนูเป็นกุ้งดองกับไข่แดงดองน้ำปลาร้านะคะ นี่เลยอันนี้ก็คือเป็นตัวเอกของเรานะคะในการดองนะคะ มาโมสิพาเฮ็ดว่ามันสิเป็นจังใดเด้อจ้า
เอ้ย
กับปลาร้าแม่บุญล้ำเจ้าเก่าเด้อจ้า ก็คือทุกคลิปทุก อี พี ก็คือสปอนเซอร์เกียรติมศักดิ์ของเรา ขั้นตอนแรกเด้อจ้า กุ้งสดทำความสะอาดเรียบร้อยแล้วก็คือผ่าหลัง เอ้ยบ่แม่นผ่าหลังก็คือเอาเส้นข้างหลังมันออกแล้วเด้อจ้าทำความสะอาดเฮาก็สิมาล้างโซดา ล้างโซดาแล้วก็แช่น้ำแข็งเด้อจ้า อย่ายุ่ง หาดแล้วกะเอาน้ำแข็งโปะลงจ้ะ โปะลงไปเพื่อให้เนื้อกุ้งมันกรอบแล้วก็เด้งเด้อ พักไว้ มาจ้ะ เฮามาเฮ็ดน้ำดองกัน เฮ็ดไปพร้อมๆกันเด้อจ้า น้ำใส่ลงไปจ้ะ ใส่สองถ้วยเนาะ จั่งสิได้น้ำหลายๆ ใส่น้ำเสร็จแล้วเฮาก็สิมาใส่ตัวเอกของเฮากันเลยเด้อจ้า เป็นปลาร้าสูตรฝาแดง เหมาะกับน้ำดองพร้อมเนาะ
ฝาเหลือง
ฝาเหลืองกับฝาแดงคนละสูตรกันเด้อจ้า ฝาแดงนี่ก็คือเป็นสูตรตำยำแซ่บนัวเด้อจ้า ฝาเหลืองก็สิเป็นเป็นพวกต้มแกงใส่ปลาร้าจังสินัวคัก น้ำนัวสดน้ำโกกๆได้เลย
เด้อ
ฝาเหลือง
แต่เขาบอกว่าสีเหลืองอ่ะมันก็ยำได้นะ
เดี๋ยวสิมาลอง เดี๋ยวคลิปหน้ามาลอง แต่ว่าสีเหลืองเหมาะกับเป็นต้ม เพราะว่ามันสิเข้มข้น สูตรมันสิเข้มข้นกว่าสีแดง แต่ว่ามื้อนี้เราสิใส่อันนี้ล่ะ เขย่าก่อนเทจ้ะ
เขย่าอ่ะแล้วมานั่งมองเลยพี่จุ้งจะกินด้วย
ก็คือน้ำใส่ซ้ำใด น้ำใส่เท่าไหน ปลาร้าใส่เท่านั้น
<laughs>
สองซับ เมื่อกี้เราใส่ไปสองถ้วยเนาะ เราก็ตามนั้นเลยจ้ะ ใส่ลงไปโลด บ่พอเด้อจ้า ต้องเอาอีก ชิตออยากดมแม่ โอ้ยอย่าลูกแม่
พี่จุ้งจะกินปลาร้า
ชิตุ้ง ตุ้งยานะครับ ชิต่อตุ้งครับ ขวดที่สอง ใส่ลงไปเลยจ้า ต่อไปเด้อจ้า เขาก็สิมาเติมความหวานของน้ำตาลบักพร้าว หรือว่าน้ำตาลมะพร้าวนะคะ อันนี้เขาก็กาเอา อ่ะ ใส่ลงไป ปึ๊บ ประมาณนี้ก่อนเด้อจ้า ตั้งไฟอ่อนๆ แล้วก็เคี่ยวให้มันเข้ากัน แล้วจากนั้นเขาก็คน ค่อยๆคน
เอฟพี่คาดผมต่อได้ไหมคะ
อย่าแซวที่คาดผมหนู
<laughs>
ขายห้าร้อย
ห้าร้อยซื้อมาร้อยหนึ่ง
ใช่ มาค่ะทุกคน เราจะก็จะมาทำการชิมรสชาติกันแล้ว เออ เฮ้ย
<laughs> มันทำไมเยอะ
ตี
แล้วความหวานพอดีเหรอ
เออ
เอ้า
ต้องหวานอีกไหม
เขาว่าไม่นะเขาว่าอร่อยอะนัวปลาร้าแบบก็โอเคนะ
แซ่บนัวแล้วอะพักไว้ให้น้ำดองเขาเย็น ขั้นตอนต่อไปนะคะทุกคนนี่หลังจากที่เราแช่โซดานอกน้ำแข็งก็จะได้กุ้งแบบกรอบๆแบบนี้นะเนื้อเด้งๆแบบนี้เลย
ทำไมกุ้งตัวใหญ่จัง
ใช่วันนี้มีไซส์ใหญ่สะใจไปเลยจากนั้นเด้อทุกคนเราก็จะมาทำการหมักเทแป้งเป็นแป้งมันนะคะเทลงไปโลด คลุก ให้เข้ากันเด้อนี่คลุกให้เข้ากันก็เมนูนี้นะคะทุกคนก็โมอ่ะไปดูคลิปของ Baby Mojiko นะคะเขาทำแล้วเห็นมันน่ากินดีอ่ะโมก็เลยอยากจะลองทำกินบ้างนะคะ
ถือว่าได้แรงบันดาลใจเลย
ใช่ถือว่าเราได้แรงบันดาลใจจากคลิปนั้นนะคะเราก็เลยมาลองทำดูว่าเราก็อยากกินเหมือนกันไงอ่ะเดี๋ยวโมหมักทิ้งไว้นะคะนี่นะคะทุกคนสำหรับคนที่จะเอาไข่ไก่มาทานดิบนะคะโมแนะนำเป็นไข่ไก่ออร์แกนิกนะคะแยกเลย โอ้ยเล็บก็ยาวแปะ
ก็ขายให้ไปต่อเล็บไง
อุ้ย
ต่อเล็บแทบจะอืมทุกอาทิตย์เลยนะเนี่ยไปทำเล็บอะ
อ้าวขายเสื้อผ้าก็ต้องมีความสวยงามหรือเปล่า
แค่นี้สวยไม่พอเลย
ไม่พอเดี๋ยวตีไม่รักเขา อยู่ดีๆนะห้ามแตก โอเคค่ะทุกคนอันนี้โมแยกไข่แดงเสร็จเรียบร้อยแล้วเด้อเดี๋ยวไข่ขาวเดี๋ยวแยกไว้เก็บไว้พอกหน้านะคะแช่ไว้ในตู้เย็นก่อนนะคะล้างมือก่อนแป๊บหนึ่งอันนี้คือพักไว้เย็นเรียบร้อยแล้วนะเทลงไปเลย เรียบร้อยแล้วค่ะเดี๋ยวเขาก็สิเอาไปแช่แล้วมื้ออื่นเขาก็สิมากินกันว่ามันสิเป็นรสชาติจังใดเด้อจ้าเด้อว่ามันสิแซ่บหนงนัวคักบ่แซ่ตู้
ไม่ใช่ตุ้งแซ่เหรอ แซ่ตุ้ง
ไปแซ่ตู้โอเคค่ะทุกคนโมก็ทำการแช่เสร็จแล้วนะคะเดี๋ยวเราจะมาเปิดแล้วก็จัดจานกันเลยค่ะ ว้าวน่ากินจังไข่แดงดอง
ดีจังเลยนะเนี่ยน้อง
ใครทำ
น้องมงไง
อืม จัดยังไงดีนะ
โอ้ยเด็กตั้งใจทำเด็กโมตั้งใจทำเหรอ
ใช่ สวยไหมล่ะ
สวยค่ะ
เขาใช่ไหม
เปล่าข้าวค่ะ
อืม หอมเข้มข้นมาก
อร่อยไหม
กินกับข้าว อร่อย มาค่ะทุกคน อืม หนึบ อร่อย อร่อยอะ
เขาจะไปกินมั่ง เนี่ยดูพี่จุ้งก็อยากกิน ใช่ไหม
เยี่ยมเลยทุกคน
กินจุ้งก่อนดีกว่า
กินอะไรก่อน เขาอยากดูหน้าตีก่อน
ก็เห็นไปแล้วไม่ใช่เหรอ
ยัง
เมื่อคืนไง
สีดองดองเนาะ
เมื่อคืนน่ะนิวกับโมมีปัญหานิดหน่อยนะ
ทะเลาะกัน
ไม่ใช่ <laughs> เออเขาพูดเหมือนเข้าใจผิดเลยคือตู้เย็นน่ะมันไม่ค่อยเย็นเนาะ
อืม แล้วเราดองไว้ไง
แล้วเราดองไว้นิวก็เลยแบบ นี่มันจะเป็นไรหรือเปล่านิวก็เลยแบบไปเปิดที่ดองไว้อะแล้วก็เนี่ยมาชิมกุ้ง
อร่อยไหมตี อร่อย เธอชอบ
อืม
อันนี้เราดองไว้ตั้งแต่เมื่อคืนวาน ก็คือครบ ยี่สิบสี่ ชั่วโมงเลยเนาะ
เกิน
เกิน ยี่สิบสี่ ชั่วโมง เกินหนึ่งวันนะทุกคน สีมันก็จะได้ประมาณเนี้ย สีมันก็จะมีความแบบส้มหน่อยๆ เพราะว่า มันดองนานไง
นั่นแหละก็นึกว่าจะเสียพอชิมอ่ะก็เลยแบบอือหือ
รู้เลยว่ารสชาติเป็นอย่างไรใช่ไหม
ว้าวอ่ะแล้วชิมแบบไม่ไม่มีน้ำจิ้มซีฟู้ดด้วย
อืม
ตอนชิมเมื่อคืนก็โห
เค็มพอดี
ได้เรื่องไหนขอเปล่าๆอีกรอบ
คือเนื้อมันแบบ เนื้อมันเด้งหนึบ
เนี่ยน้องกินแบบไม่จิ้มเลยเยี่ยมไปเลย
แล้วก็กลิ่นกลิ่นปลาร้ามีนะ
ใช่
อืม
ไหนลองไข่มา
บอกเลยว่าไม่เหมือนดองน้ำปลา แต่ต้องใช้ปลาร้ายี่ห้อนี้เท่านั้นนะ แล้วไข่เซ็ตตัวดีมาก
ตอนแรกอะเซ็งเลยนึกว่าแบบจะต้องถ่ายใหม่ซะแล้วเนาะใช่ไหม
ใช่ อร่อย
อืม
เกาหลีอีกแล้วเกาหลีฟิวชั่น
อันนี้ ฟิวชั่น
อีสาน
อืม
ถ้าดองได้ที่อ่ะ ไข่มันจะไม่เยิ้มนะ ไข่มันจะมีความแข็งแข็ง
ก็คราวที่แล้วอะเราดองไม่นานไง
ใช่
แต่ก็อร่อยอยู่ดีแหละเนาะ
แต่ก็อร่อยแต่เนี่ย ถ้านานอ่ะ มันจะมีความหนึบกว่า อืม หนึบหนึบติดฟันอ่ะ กินเป็นฟองเลยเหรอ ข้าวสองกล่อง เยี่ยมจริงๆ เยี่ยมจริงๆ ลิงเจียมเจียม
อืมของเขา
เขาลิงเจียมเจียม ของเธอมันใหญ่จริงๆไม่ใช่เหรอ
อยากจะมีแบบเขาบ้าง
เยี่ยมจริงๆ เยี่ยมจริงๆ ยิงเจียมเจียม
อืม
เสียงอะไรกรึบ
เจ๋งจุ้งอะ
ๆ ลองไปทำดูนะทุกคน รับรองว่าฟิน ถ้าใครชอบเมนูดองๆแบบนี้เนาะ อืม กัดแล้วกรึบ วันนี้น่าสดอีกแล้วอะ
ก็คือตื่นมาก็คือกินเป็นมื้อเช้า
อืม อืม อร่อยมาก
เอาน้ำก่อน
ปลาอะไรเหนื่อย
ปลาร้า <laughs> ถูกเลย
โอ้ย
<laughs> ถูกเลยจบเลยล่ะ แล้วปลาอะไรเหนื่อยและอร่อย
ปลาร้าแม่บุญล้ำ
น้องก็น้องก็ต้องตอบผิดก่อนเด้
ตียังตอบพี่ผิดเลย
ไง
ไอ้นิวอ่ะ อืม
แล้วปลาอะไรไม่ไปไหนสักที
ปลาอะไรไม่ไปไหนสักที
อืม
ไม่รู้
ฮะ
ไม่รู้ไม่รู้
<laughs>
ไอ้ตีล้อเลียนเหรอคะ
เขาเขายังไม่ทำทำเลย
เด้งๆเลย
อันนี้เด้งเองแล้ว
สีแบบสวยมากเลยนะทุกคนของจริงอ่ะ คือมันมีความเหลือบเหลือบอะเหลือบเหลือบมันๆอะ อืม
อร่อยบ่
แซ่บหลาย
คนกินแซ่บคัก
คนเห็ดมากหลาย แปลว่า
คนกินอร่อยจังคนทำอร่อยจริง <laughs> คนทำอะไรนะ
ประมาณนั้นแหละ
อืมหมดเกลี้ยง
โอเคค่ะทุกคนสำหรับเมนูนี้นะคะ ก็แซ่บอร่อยโหน่งนัวมากๆเลยนะคะ กับสูตรปลาร้าแม่บุญล้ำเจ้าเก่านะคะ ก็ถ้าใครสนใจนะคะ สั่งซื้อทาง ไลน์ แอดนะคะ แม่บุญล้ำเป็นภาษาอังกฤษนะคะ แล้วก็แฟนเพจ Facebook แม่บุญล้ำเจ้าเก่านะคะ เดี๋ยวให้นิวทิ้งลิงก์ไว้ให้ บอกเลยว่าปลาร้านี้คือแบบ the best ของโมเลย เพราะว่าใช้มาตั้งแต่ยังไม่ได้สปอนเซอร์ของเขาอะ
ใช้ยังไม่ตั้งแต่ไม่ได้เป็นแฟนกัน
<laughs> ใช่ ใช้ปลาร้านี้มาตลอดไม่เคยเปลี่ยน
ไม่นอกใจเหรอ
ไม่เคยเปลี่ยนไม่เคยนอกใจเลย จะจะเมนูไหนต้มยำผัดแกงอะไรก็คือใช้เมนูนี้เลย
แล้วดีใจไหม
ดีใจมากๆที่ได้สปอนเซอร์เกียรติมศักดิ์
นะ
แล้วก็มันเป็นอะไรที่เราใช้อยู่แล้วไง
เรา เออเราใช้จริงอะ
ขอตัวไปแล้วนะคะ ฝากทุกคนกดไลค์ กด Subscribe แล้วก็กดแชร์ให้โมกับนิวด้วยจ้า กับช่องมีนาวจ้า
มีนาว
เจอกันใหม่เมนูหน้าคลิปหน้าวันนี้ไปแล้วค่ะ บ๊ายบาย
คนกินแซ่บคัก
ค้นเฮ็ดมากหลาย พูดเป็นสำเนียงเขาสิ
คนกินแซ่บคัก เนี่ยสำเนียงได้ไหม
ไม่ได้
คนกินแซ่บคัก
ไม่ใช่
คนกินแซ่บคัก
ไม่
เราต้องไงอะ
ค้นกลิ่น
คนกิน คนกินแซ่บคัก
คนเฮ็ดมักหลาย
คนกินแซ่บคักคนเฮ็ดมักหลาย
ไม่ได้
<laughs>